ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ចាជំរាបសួរអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันก็ได้เวลาที่กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งเช่นเคยนะคะคำศัพท์ที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็คือคำว่าอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะก็ต้องระมัดระวังนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์คำว่าอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุภาษาเขมรออกเสียงว่า โอปัตเตแฮต อุปัตเตแฮตแปลว่าอุบัติเหตุค่ะ เป็นคำยืมจากภาษาบาลีนะคะ ลองฟังตัวอย่างนะคะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ไหน นะคะ เมียนโอปัตติเหตุเกิดเลิงเนอกะแลงนะ เมียนโอปัตติเหตุเกิดเลิงเนอกะแลงนะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ไหน ถ้าเราจะบอกว่ามีอุบัติเหตุรถชนกันนะคะ เราก็จะพูดว่า เมียนโอปัตติเหตุลานบกเนีย เมียนโอปัตติเหตุลานบกเนีย มีอุบัติเหตุรถชนกันนะคะประโยคต่อไปนะคะจะบอกว่าถ้าเราระมัดระวังให้ดีอุบัติเหตุไม่อาจเกิดขึ้นนะคะ เบอร์เยิงประหยัดโอยแมนตาน อุบัติเหตุเหมือนอาจเกิดเลิง เบอร์เยิงประหยัดโอยแมนตาน อุบัติเหตุเหมือนอาจเกิดเลิง ถ้าเราระมัดระวังให้ดีอุบัติเหตุไม่อาจเกิดขึ้นนะคะ ข้อความต่อไปนะคะลองฟังนะคะว่าจะแปลว่าอะไรเหมือนเมียนเนี่ยนะจองโอยเมียนอุบัติเหตุเกิดเลิง เหมือนเมียนเนี่ยนะจองโอยเมียนอุบัติเหตุเกิดเลิง ไม่มีใครอยากให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ข้อความต่อไปไปค่ะ นี่เจเรื่องอุบัติเหตุ นี่เจเรื่องอุบัติเหตุ นี่เป็นเรื่องอุบัติเหตุ และถ้าจะบอกว่าอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ท่านผู้ฟังจะสร้างประโยคได้ยังไงคะ โอปัตติเหตุอาจเลิงบานกรุปเปลเวเลีย อุบัติเหตุอาจเกิดเลิงบานกรุปเปลเวเลีย แปลว่าอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลาก็ต้องระมัดระวังนะคะอุบัติเหตุจะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นี้อุบัติเหตุท่านผู้ฟังจดทันนะคะ อุบัติเหตุ อุบัติเหตุแปลว่าอุบัติเหตุค่ะ พร้อมๆกับเวลาก็ได้หมดลงแล้วค่ะ วันนี้เดนก็คงต้องถือโอกาสลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันต่อไปค่ะ จ้าโสมโกรุปเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา